ท่านผู้ชมคะและแล้วเราก็มาถึงนี่ค่ะ น้ำตกชั้นที่ 9 นะคะ เป็นชั้นสูงสุดเลยของน้ำตก 9 ชั้นแห่งนี้นะ จะให้ดูบรรยากาศไปนะคะ นี่เรามาถึงกันแล้วนะ จากการเดิน 1 กิโลครึ่ง มาสัมผัสน้ำกันหน่อยค่ะ โอ้ยน้ำเย็นมาก นี่นะคะเห็นไหมเลข 9 ชัดเจนนะสำหรับใครที่จะมาท่องเที่ยวนะคะ ที่สวนผึ้งนะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับน้ำตก 9 ชั้นนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของที่สวนผึ้งแห่งนี้นะ นี่ระยะทางมา 1.5 กิโลเมตร ทางมันจะไม่ชันมากนะ จะมีทางเดินที่เดินง่ายเหมือนกัน เพราะว่าเขาจะทำทางไว้ดีเลยนี่ น้ำเย็นมาก ให้ดูบรรยากาศไป เดี๋ยวเราจะปิดจบรายการกันที่น้ำตกที่ชั้น 9 แห่งนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับรายการโดนใจไทยแลนด์นะคะ ว่าคราวหน้าตุ๊กจะพาทุกท่านไปเที่ยว ไปกินไปช็อปที่ไหนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกวันเสาร์ 4 โมงครึ่งนะคะ ถึง 5 โมงเย็นทางช่อง PSI 73 วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ